ไปหลังจากที่แบบว่าเดินเล่นเดี๋ยวเราออกไปเดินเล่นตรงด้านนอกกันนะฮะเขาจะมีเป็นสวนสาธารณะชื่อว่า ดุสิตอรุณใช่ไหม <laughs> เราจำได้แต่ว่าดุสิตอรุณ นี่นี่นี่มาทางนี้ คนออกไปโอ้ดูร้อนจังเลย โอ้ ดูร้อนจังเลย <laughs> อากาศ อากาศอู้สวยอยู่นะ คนเต็มเลย สวนสวนสวยอยู่นะแต่ว่าคนเต็มเลย อุ๊ยเปียก ดูด้านนี้ อ๋อมะกอกนี่ต้นมะกอกน้ำ อ่า ทำสวยดีเนาะ ดู มีปลาด้วยอะทุกคน ไม่ใช่แบบเล่นๆนี่ตรงนี้เห็นนะ อุ้ยมีปลาด้วยอ่ะ เห็นปะ โอ้ยมันลงไปด้านล่างได้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวยืนอ๋อเขามีแบบว่าให้พิงเหรอ <laughs> ไม้ให้พิงเหรอ เออสวยอยู่ โอ้โหอ๋อมันอ๋อมันเชื่อมขึ้นไปด้านบน มันเชื่อมขึ้นไปด้านบนได้ อ๋อแล้วก็เดินลงด้านล่างเราเดินลงล่างก่อนดีกว่าไหม เราเดินลงล่างก่อนดีกว่าเนาะ เพื่อความแบบ เป๊ะ ขอเดินดูบรรยากาศด้านล่างกัน อ๋อตรงนี้ไงที่เขาไปดูวิวกันนะ ที่ไปดูวิวแบบ เมือง เนี่ยมันต้องมาตอนต้องมาค่ำๆนะเพราะว่าเขาเปิดหกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับถ้าใครมาแบบดึกๆก็ได้นะ ก็สามารถมามาเดินเล่นได้หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มอันนี้สวนลุม อุ้ยนี่ มาด้านล่างก็มีอีกเหรอ สวนลุมพินี สวยมาก นี่เป็น สวน เดี๋ยวเรา ลองขึ้นทางนี้สิ เดินเล่นไปเรื่อยๆทุกคนมันก็ อ๋อ นี่ อยู่ด้านล่างอุ้ยด้านล่างก็เยอะอยู่ อ๋อมันขึ้นไปดูได้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างแล้วเราขึ้นมาด้านบนต่อ เดี๋ยวค่อยเดินย้อนขึ้นมา ลงไปดูด้านล่างก่อน สวยดีอ่ะ โอ้น้ำตก อุ้ยอุ้ยมันมีข้างบนตรงนู้นด้วยเออเดี๋ยวเราค่อยไปแบบว่าเดี๋ยวเราค่อยไป เพราะว่ามันจะมีแบบว่าอีกเยอะอยู่ <laughs> ก็คือ ก็คือเงยกล้องขึ้นไปข้างคนข้างบนก็บายบายกันเต็มเลย เราเห็นด้วยนะว่าแบบ <laughs> เห็นด้วยนะว่าเป็นกล้องอ่ะ เดี๋ยวขอเดินแบบ เรื่อยๆนี่เราเดินมาถึงตรงนี้แล้วอันนี้น่าจะเป็นโซนแบบ ล่างสุดละมั้ง สวยมากอุ้ยแบบว่าพอมาดูด้านบนเราเพิ่งเห็นเนาะว่ามันมีความธรรมชาติมันมีความแบบว่าต้นไม้เยอะอะไรเงี้ยขนาดนี้เนาะ เออเป๊ะอยู่นะ เยอะมากเลยอะ เดี๋ยวไปเดิน นี่ไง แต่ว่าตอนนี้คือมันเป็นจริงๆมันเป็นช่วงบ่ายโมงนะตอนนี้คือจริงๆอ่ะฟ้ามันมืดมันอึมครึมมันก็เลยแบบว่าดูไม่ร้อนแต่จริงๆอ่ะตอนนี้คือร้อนมากเลยเพราะว่ามันเป็นตอนบ่ายโมง นี่นะครับ อ๋อนี่เขาก็จะแบบว่าเริ่มต้นจากตรงนี้แล้วก็เดินขึ้นไปด้านบนอะไรเงี้ยถ้าใครมาก็คือออกตรงนี้ได้ อยู่ด้านบนก็เดินลงเล่นได้เดินขึ้นได้หลายชั้น น่าจะประมาณสามสามสี่ชั้นได้ไหมหุ้ยรถไฟฟ้า รถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นว่า เอ่อศาลาแดงไปถึงราชดำรินะครับ รถไฟฟ้าสวยงามโอ้อลังการมากเลยอ่ะ มันดูแบบยิ่งใหญ่ นี่ นี่อันนี้คือเข้าเข้าโซนนี้ อ๋อโซนสี่จากชั้นสี่ไง นี่จากชั้นสี่ด้านนี้เดินทะลุออกไปได้เลย เดี๋ยวเราแบบลองเดินใหม่ ไปทุกคน ตอนนี้คือจากชั้นสี่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปชั้นบนเดินแบบตามอ่า ทางขึ้นที่เขามีให้นะฮะ เนี่ยจะขึ้นไปชั้นบนนู่น ลองเดินเล่นเล่น โอ้เนี่ยถ้าตอนค่ำอ่ะถ้าตอนค่ำๆอ่ะสักหกโมงทุ่มหนึ่งอ่ะมานั่งอะไรแถวๆนี้น่าจะสนุกอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองชวนเพื่อนเดี๋ยวลองชวนเพื่อนมานะ มาตอนค่ำ มาเดินเล่น วิวสวยมาก เห็นกรุงเทพมหานครแบบกว้างขวาง สุดหูลูกหูลูกตา สวนแบบดุสิตอรุณ เดี๋ยว โอ้ ดีมาก อันนี้คือมันจะมีแบบว่าน้ำตกด้วยนะน้ำตกที่อยู่ฝั่งนู้นคือมันจะมีน้ำไหลลงมา แต่ก็จะไหลแค่จุดตรงนั้นแหละแล้วก็แบบด้านอื่นก็จะไม่มีแล้วนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยว เดินต่อ เดินต่อเดินต่อ นู่นคนอยู่ตรงนู้นเต็มเลย อยู่ข้างบนเต็มเลย เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไป มุมนี้มันดีเนาะ มีปลาไหม ไม่มีปลานะฮะ แต่เขาทำดีมากเลยอ่ะ มันสวยดี อุ้ยนั่นนั่นนั่นปลาลายเสือปะ นั่นนั่นนั่น ตัวเล็กๆ เชื่อเลยว่ามันจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มันจะเป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่แบบนักชาวต่างชาติจะมากันเยอะเลยล่ะเพราะว่า พอเห็นรีวิวจากคนไทยมันก็จะแบบ feel เหมือน เอ่อสนามบิน ต่างประเทศอะไรเงี้ยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนต่อ คือผมว่ามาเดินเล่นมาเดินชิลอะไรอย่างงี้ได้ถ้าแต่จริงๆถ้าสมมติว่าประเทศไทยเป็นเมืองเอ้ามันลัดมาตรงนี้ได้ <laughs> ประเทศไทยถ้าแบบเป็นเมืองเย็นๆหน่อยก็จะดีเนาะ เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปตรงนี้ ตามเข้าไป เดี๋ยวเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่เราออกมาทางนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน
เราต้องไปเอาดีโอปะล่ะ
บรรยากาศดี
ถ้ามันเป็นเทศกาลมันน่าจะตัด
ไปเดินต่อเนื่อง เดี๋ยวเขาก็มาเดินเล่นๆกันเดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลง อุ้ยเขาทำต้นไม้แบบเป๊ะมากเลยอ่ะทุกคนเหมือนแบบว่ามีชั้นแล้วก็ เนี่ยต้นไม้เหมือนทำทะลุต้นไม้ ต้นไม้ทะลุตรงที่ยืนเลย ต้นไม้ใหญ่ด้วยนะ เก่งมากเลยนะเอาขึ้นมาชั้นบนได้แบบเป๊ะมากเลย มีแต่ต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลย อ๋อมันต้องไปขึ้นตรงนู้น ทำไมคนไม่ค่อยเดินมาทางนี้เลย อ๋อ มันมีลาน มันมีแบบคนละฝั่ง นี่ไงสวน เดี๋ยวเราแบบเราต้องมาตอนกลางคืนกันบ้างเนาะนานๆมาทีเหมือนแบบว่า รอไปอีกระยะหนึ่ง แล้วก็ มาแบบช่วงกลางคืนหุยมุมนี้มุมนี้เห็นทางรถไฟฟ้าชัดเลยอะ แล้วอ๋อแล้วเขาก็มีแบบในที่วาง feel เหมือนแบบมายืนเล่นกันแล้วก็เนี่ยเอาของมาแบบ นั่งดื่ม เดี๋ยวลองดู หุยเนี่ยเห็นรถไฟ รถไฟฟ้าชัดเชียว นี่รถไฟฟ้าวิ่งไปวิ่งมาอยู่นั่น อ๋อสวนลุมพินีเป็นป่ากลางเมือง หลังจากสวนลุมปุ๊บตรงนู้นตรงนู้นเป็นวันวันแบงคอกนะไกลๆตรงนู้นอะ วันแบงคอกแล้วก็อันนี้คือดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค รถไฟฟ้า โอ้ เป๊ะมากไปเดินเราไปเดินขึ้นตรงนู้นกับเขาดีกว่า คนอื่นเดินเราก็ต้องเดิน เราจะไม่ยอมแพ้ <laughs> เราจะไม่แบบน้อยกว่าคนอื่นนะคนอื่นเดินเราก็ต้องไปเดินตามเขา อันนี้คือ มันมีเป็นแบบโรงโรงแรมน่าจะอยู่ด้านซ้ายนี่ปะอันนี้เนี่ยเนี่ยสีเหลืองๆนี่คือโรงแรม ดุสิตธานีอ่ะ อันเนี้ยอาจจะเป็นแบบมันจะมีคอนโดตรงด้านข้างด้านหลังนี่น่าจะเป็น ด้านหลังนี้จะเป็นตึกทำงาน ตรงนี้น่าจะเป็นคอนโดเพราะว่าเขาจะมีแบบคอนโดมีตึกทำงานเนี่ยเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นตึกทำงานนี่ อันนี้น่าจะเป็นคอนโดแล้วก็โรงแรม โหถ้าแบบ ซื้อคอนโดตรงนี้ก็คือได้สวน ได้มาออกกำลังกายได้มาแบบเดินเล่นสวนสาธารณะนะฮะ อ๋ออันนี้มันเป็นมันเป็นชั้นเมื่อสักครู่ไงที่เราแบบชั้นแล้วก็ส่องขึ้นมามันก็จะเป็นแบบว่า แสงที่เป็นแสงลอดไปข้างล่างอ่ะ อืม ขึ้นไปข้างบน ต้องสู้ เดินไปเดินมาก็เมื่อยเหมือนกันเนาะ เดินไปเดินมาก็เมื่อยเหมือนกันนะ ไม่ไม่ใช่ไม่เมื่อยเลย โอ้ คือตึกสูงมากอะ สูงมาก เอ่อจากตึกเนี่ยมีลานนี้ยังมีตึกขึ้นไปอีกข้างบนอีกเนี้ยโอ้ทำได้ไงเนาะ นี่ น้ำตกนี่มีน้ำตกลงมาจากตรงนี้อีกเนี่ยเอ้า สุดยอดเลยอะ คือมันเป็นแบบ เขาไม่ได้เรียกว่าเขาไม่ได้เรียกว่าห้างเขาเรียกว่ามหานคร feel เป็นแบบมหานครดุสิตอย่างนี้นะ มันใหญ่โตอลังการมากเลยอะทุกคนดูเห็นปะมันเป็นแบบพื้นที่เดินมีสวนมีอะไรแบบเยอะแยะเลยอะ แล้วก็คือมีตึกสามตึกอยู่คู่กันเนี่ย อันนี้ต้องเดินไปทางไหนนี่คราวนี้ อ๋อเดินขึ้นด้านบนก็ได้ อันนี้ feel แบบ ยอดต้นไม้แล้วนะครับ นี่เมื่อกี้เราเดิน เมื่อกี้เราเดินกันอยู่ตรงนั้น เริ่มเริ่มหอบเนาะ <laughs> เริ่มหอบเนาะเดินเยอะอยู่นะดูดิ เดินเยอะอยู่นะ เดินในห้างแล้วมาเดินข้างนอกนี้อีก อ๋อเนาะ เราต้องไปเดินด้านด้านข้างตรงนู้นปะ เดินต่อเดินต่อ อุ้ยมีรถไฟฟ้ามา โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยรถไฟฟ้า เอาตรงนี้เอาตรงนี้เขาเดินกันตรงไหนเนี่ย ตรงนี้เขาเดินกันตรงไหนนี่ ยังไม่ได้เดินเลย สวยมาก ได้ยินเสียงรถไฟฟ้า มันจะดังเงี้ยวิ่งบนรางอะเนาะ สวยงาม อันนี้คือสวน ด้านบนนะครับอันนี้คืออยู่บนตึกนะไม่ใช่อยู่ด้านล่างนะทุกคน อยู่บนตึกนะ อืม อ๋อนี่เขามามา ถ่ายรูปกันตรงนี้ โอ้ สูงมาก สูง สูงเกินก็ เฮ้ย อ๋อดุสิต อันนี้ก็เป็นสวน อ๋อก็จะมีประมาณนี้ทุกคน ด้านบน แล้วก็ต้องลงด้านล่างเหมือนเดิม โอ้ ด้านบนสุดนะครับ ท้าวสันตดุสิตนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศของการพามาเดินเล่นนะฮะที่สวนดุสิตอรุณ ก็ เปิดหกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับถ้าใครสนใจก็ลองแบบแวะมาได้ เอ็ม อาร์ ที เอ็ม อาร์ ที Silom Road ประตูสองเนาะแล้วก็ศาลาแดงนะศาลาแดงก็ออกประตูที่เป็นแบบสกายวอล์กมาทาง สี่แยก หรือตรงสวนลุมอ่ะ เดินมาทาง เอ็ม อาร์ ที อ่ะ เดี๋ยวขอเดินลงด้านล่างก่อนนะทุกคน โอ้ โหตรงนี้มีดอกไม้ด้วย ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดของสวนนะครับทุกคนถ้าใครบอกว่าอยากมาเดินเที่ยวก็ลองแวะมาได้นะฮะเปิดให้บริการแล้วนะครับตั้งแต่วันที่สามกันยายนหกแปดเป็นต้นไปนะ เข้าฟรีนะครับไม่ได้เสียค่าบริการอะไรนะ แต่ว่าต้องเดินขึ้นมาชั้นสูงๆหน่อยประมาณชั้นสี่ ชั้นสี่เนี่ยก็จะมีทางเดินออกมาเพื่อเชื่อมต่อกับสวนนะครับ สวยดี เดี๋ยวต้องลองมาตอนแบบเช้ากับตอนค่ำดูอีกสักหนึ่งรอบเนาะ ไปลองมาเดินตรงนี้ตรงนี้มีอะไรตรงนี้มีอะไรอ๋อตรงนี้ไม่มีหมดแล้ว ก็คือเดินมาสุดแค่ตรงนี้ จบสิ้น กรุงเทพมหานคร นี่เลยนะครับทุกคน บรรยากาศ ก็จะประมาณนี้ อ๋อ อันนี้เป็นวิว วิวโดยรอบ นั่งชิล โอ้โหมีต้นมงต้นไม้ด้วย ลองมาดูฝั่งทางนี้ อ๋อด้านนี้เขาก็มีอีกจุดหนึ่ง อืม อ๋อนี่ไงเป็นแบบว่าเห็นนะเป็นทางเชื่อม เดินไปรถไฟฟ้าเนี่ยถ้าเรามาออกมารถไฟฟ้ามันก็จะมาแบบชั้นแรกเลยแต่ถ้าขับมา บี ที เอส อ่ะ มันจะต้องเดินสกายวอล์กก็เดินมาเชื่อมตรงนี้ เพื่อเข้าในตึก ประมาณนี้นะครับไป น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนไม่มีอะไรแล้วในนี้ เดี๋ยวลงไปชั้นล่างตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่มีที่จะไม่มีที่เข้าอาคาร ต้องลงไปข้างล่าง ลงไปประมาณชั้นสี่ป่ะ คนยังเต็มอยู่เลยเนี่ย <laughs> วันแรก วันแรกของการเปิดทุกๆที่อ่ะเนาะ เวลาแบบว่าเปิดวันแรกคนก็จะเยอะมากเราต้องมาดูกันอีกประมาณสักแบบ ครึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนอะไรเงี้ยว่าหลังจากนั้นจะเป็นยังไงบ้างแต่ว่าที่นี่ก็มันเป็นจุด จุดรวมอะเนาะคือคนเยอะอยู่แล้วอะ อันนี้ก็เราก็เดินมาแบบทรงโซนนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปด้านในตัวห้างแล้วนะฮะ นี่เลย เข้าไปด้านในกัน ก็จะเย็นๆ <laughs> โอ้ว้าว นี่เรียบร้อย เอาไปเดินเล่นด้านนอกมาแล้ว เดี๋ยวเราเราก็จะไปหาของกินดีกว่าเนาะ